อยากเป็นแว่นตา ให้เธอใส่ถึงจะไม่ได้อยู่ในใจ แต่ก็อยู่ในสายตาโย
ไล่เอาไว้ไล่
เดี๋ยวละ
น้อย
อ๋อตั้งแต่เขาถึงป่าน้องต้นหักได้แต่เธอเดียวในป่าป้าเด้อเฮ้ย
ปะปะ ข้างไปบ้านนั่งน้อยกูเลย
เออ
หนาวอีหลีได้ว่านี่เนาะ สบายดีทุกคนมื้อนี้กะบ่มีเพลอหลายไปก้นมันต้นคือเก่า ก้นมื้อวานนี้บ่แล้วแล้วกะไปก้นอีมื้อนี้กะไปก้นคู่มือหั่นละมันทันได้แล้ว เดี๋ยวเฮาสิมาเอาผักก่อน ผักสลัดเฮาสิมาเอาผักสลัดก่อนทุกคนเอ้ย เอาผักสลัดไปพันข้าวปุ้น ตอนนี้กะสายเติบละ สิไปแต่เช้าพามันหนาวแห้งอหลีมื้อนี้นะ8 โมงแล้วตอนนี้ก็ ผักเฮากะ เขียวคักกำลังงามเลยนะ สะออน นะผักกาดมีกะ แต่ตัวนี้กะตะเก้าหนาๆได้มันก็ชีบางๆเอากัน กำลังการเยอะอันนั้นก็เขียวทำคัก โหดทันละน้อยโหดแล้วแล้วทุกคนโหดแล้วแต่เช้าๆนี่ สิเอาก่อน กำลังงามกำลังเขียวคักผักกะ ผักอยู่สวนเฮานะผักปลอดสารพิษบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะใส่แต่ฝุ่น ใส่ฝุ่นขี้โง่ธรรมชาติ เขียวงามคัก ปัดเอา นี่ โสเงาโสนกัน นะ งามคัก นะ ดูอันนี้มันบ่ เพิ่มมันเยอะกว่านี้ก็ได้ทุกคนเลยจึงเอาเนาะถ้ามันยังเยอะกว่านี้ก็บ่ทันได้ขมเพราะว่าผักมันยังอ่อนอยู่ โกเยอะๆนะนี่เชื่อ อันนั้นเยอะเลยทุกคนก็เลยเอาแต่พอดีได้ทำนี้นะ พอดีกินละ นะเบอร์เหลืองมันจะปิดทิ่ม เขียวเขียว เขียวเขียวงามงามเลย บอตีเงานี่ก็นะ เบิกซอยเด้ งามอดีอโลเลย แล้วน้อยจะไม่ได้เอาเป็นหน้านะโยดเอา หาบนโตมันตึบๆแล้ว ปู หน้า งามคักอลีอโล โกนี่ก็เย่ายืดดีเอาสิโก โอ้ ทุกคน งามคัก นะ เต็มคุแล้ว งามงามเทงามบ่ เขียวคัก เอาเงานี้ เอาเงานี้เอา อ่อนบ่ได้แข็งไหนอ่อน Larnoy กินมึงเลย บ่ได้ขมธรรมดา แซ่บ ปาติ สีสัน งามแฮง อ่อนๆกรอบกรอบกรอบ ได้เยอะกว่านี้อยู่ พอแล้วนี่ได้เต็มคุทุกคน เต็มคุกเลย เอาไป หั่นอยู่หน้าทุกคนกระปุ้นกะ ซื้อมาแล้วเอาสิไปสู่ เขาน้องเขาเบาลิงพ่อแม่อยู่หน้า เฮ็ดกินอยู่หน้า บ่หลายก็หลายเท่หลายว่า มันตึบ ตึบโพด ไปหน้าวันนี้ <laughs> ทุกคนพระเอกมาเลย
โอ้
บ่ไล่มาซอยได้วันนี้ได้
สวัสดีทุกคน
เอาไปเด้อมานำนั้นนะ
เบ็ดอันนี้นะวายมาหาลอกแกล้งมึงตามมือ
บ่ไล่เอาเบ็ดมาแกง
เอาอันนี้บ่ไปกินง่ายนะ
เอาอันนี้ได้ไปสู่บ่ไล่กินหั่นน่ะมึงเอาผัก
มาเป็นปากก้อยบ่
จังได๋ยังมันบ่ได้มันหนาวเฮ้ย
หนาวจริงไม่ได้
มานี่บ่ไล่ซื้อขนม
ใหญ่ขนาดนี้แล้วขนมยังไม่เคยขาด
เออแล้วก็มากินกะแล่มอีได้
ขนมค่อยซื้อกินเลยอยู่เพื่อนค่อยก็ซื้อกิน
กะแล่มขนมปังได้บ่ไล่มากิน น่าบอกแก้ว เมื่อวานนี้เขาดูในยังบ่เละผมบ่ได้พายเดี๋ยวนั้นนะ
ผมล่ะ
บ่ได้กินข้าวแล้วค่อยว่าเอาวันนี้นะ เราเฮ็ดไปเฮอหน้าแล้วได้ เราว่ามันบ่ได้เข้าแบบ มันบ่ดีอะนะ มีผายน้ำถ้าลงผายให้หมดแต่กะถ้าน้ำเต็มผายกะได้อยู่แต่กะเยอะหัวหน้ากว้างตื้มมันละ
เอออยู่หน้านี้
หน้านี้นะบ่มี
เออสำเร็จควาย
เอาไปแล้วควายกะ โง่ยังแต่โง่อยู่นี่นะ พอค่อยเมื่อวานนี้กะอีโพมาเอาโง่กินน้ำแล้วก็ลบไปอีก แต่มีนะละน้อยว่าสิยางไปหน้าวันนี้ทุกคนแล้วผ่านพอดีเขาไล่มาเลยได้ขี่รถ ไปแล้วรถมืดน้ำมัน
ว่าผมบอกพระเจ้านั่น เจ้าจะไปก็เขาบอกด่านี่คือค่อยคบอยู่บ้างหิน เป็นโมเมนต์เนอะเขาคน
คนได้
เออคือกัน
ฮอดบ้านหินแล้วฮอดบ้านแก่แล้วเนาะ
โอ้เป็นกายนะเฮ้ยเจ้าอะไร
บ่ไล่เอารถลงโห้ยที่เบิ่งสิได้บ่ยามันฆ่าเลย โอ้ยไล่
โอ้ได้
เดี๋ยวตอนยามนั้นเธอบ่ได้โบม ตอนยามมันนั้นนะ
ควายลงลายเนี่ย
ป้า ขี่มาสิค่ะ Larnoy ไต่ไม้ไปทุกคน เอ้ย ตกลงไม้ในกระเป๊ะ น้ำแห้งละหยาบนี่นะ แต่ยังบ่แห้งคักน้ำห้ย โอ้หน้าแล้วไปหาผู้ใด
เม็ดเกาะกระทะอันนี้ที่
บ่ได้ผู้
รถไปทางนั้นมั้ง
ไปได้บ่จักอีพอเอารถไถไปทางเลย
ตักเนื้อกินเหลือ
อันนี้นะตะตอนแรกวานนี่ แต่บ่ได้ถ่ายคลิป แบตเมิด บ่อนอยู่ก็อยู่ในขี้ดินขี้ดอดในวิไลเอ้ย
อุ่นแล้วอยู่นี่เนาะ
ก็บ่ได้อุ่นแล่นหนาวกลางคืนนะ บ่ได้อุ่นแล้วมันหนาวกลางคืนนะโย
หนาวติ แล้วเขาว่าสุเจ้าอยู่ทางนั้นแต่สบายลมหมูพัด
พุ่นนะ
ทางในบ่อนี้
โอ้นะเขาเบาลิงก้นทานแล้วตอนนี้ก็สายเติบละมาฮอดหน้าฮอดโชนกัดสายเติบละทุกคนเอ้ย อ่ะพักแล้วก็เล่าว่าสิมาพัดพอดีบ่ไล่โทรมาว่าบ่ไล่สิมากเลยถ้ามาพอบ่ไล่ เขา พ่อแม่ละน้อยก้นท่าแต่เช้าๆเพราะว่าพ่อแม่ละน้อยนอนอยู่หน้าพี่ บ่ได้มือกับเบาลิงก็นอนพี่ เบาขาวหันมือเบาขาวมาก่อนละน้อยแต่เช้า
น้ำมาดอมันอันนี้เนี่ยมันงัดเฮือนไง
มาบ่หักบ่
เออ คือมันนั่น
แล้วเฮานี่เก็บกล่องไว้บ่เฮานะ
มันหัวตางอนนะมันโบอันนั้นน่ะนะ
เลือกไปทาเบิ่ง
เก็บกล่องบ่แต่เฮานี่
แต่เลย
เก็บกล่องไว้เลยตัดบ่
เขาพาเขาบ่เห็นกูจะลงเขาบี้อ่ะ
เด้ ได้ฝาดูนี่ มากินไหมเพื่อนี่ให้กินมาขนมแล้ว
เจ้าซื้อขนมมาอ่อยเอาแรกเขาตีดเจ้านะ
นะ
เรื่องถามเบิ่งพอแล้วน้อยว่าพอน้อยฝันอีบ่คืนนี้ พอบ่ได้ฝันอีบ่นอนคืนนี้นะพอ ฮะ
โอ้
เออ เอซี่ว่า บัดกินข้าวนะ เฮ้อพอแล้วน้อยอันเอาเฮ้อเจ้าที่กินน้ำบัดจังว่าฝัน <laughs> จำแบบหน่ายนะหน่ายก่อนจะกิน
เอง
พอแล้วน้อยลืมพอแล้วน้อยเบา
เฮ็ดเจ้าก็เฮ็ดทุกปีแม่งปงผ้าหวานแน่หวาน
เออ เฮ็ดแล้วบ่
หลายเท่านะ
เออ มีน้อยหน่ายได้ทุกคนเลย
ไปทิมนี่เชแล้วมันนะ
<laughs> หันน่ะบ่ล่ำมันก็เอา บ่ไล่เว้านะ ล่ำมันต้นอันนี้นะบ่แม่นโหมัน
แป้งเขาบ่หลาย
แป้งมันสบายครับ
มีอยู่โหมันก็จับดำน้อยนั่นแหละ ฉีนมันนะ
นะ สีมันทั้งหมดนะนี่นะ
ในเลอดีคักแล้วบ่เป็นแบบเป็นไอนะจังมาก้นมันซอยนะ
ยังจะเป็นหวัดเป็นไอไข้สดีแล้ว
ดีลา
ดีแล้วไข้สองสามมื้อ
เอ๊ะ แล้วน้อยเว้าบ่ไล่บ่ทันได้ดีคักก็บ่มาคนแต่ก็บ่ไล่ยังมาซอยนะจังแล้วไหวได้บ่ไล่เว้า
นะ
ประมาณซอย
อันนี้คือเป็นตาแค่นี้คือเป็นตาเนี่ยนี่เอารถเนี่ยนี่
เออนั่นว่าซะ
นะอันนี้ก็เอาได้เนี่ยนี่นะ
บ่รับเลย
นะเป็นชิ้นเนี่ยนะนะเห็นบ่
อันนี้นะโหมันต้นทุกคนเลยอันนี้นะลำมันแต่ว่ามันก็มีอยู่โหมันนะ
สีมันได้ไหน นะสีโลนๆได้ไหนนะ นะเห็นว่าสีมันได้นะนะ เอาหลายจะไปเอ็นนี่ซะ
ไม่เชื่ออันนำบ่จื้มกับมันหญ้า
เราไม่แล้ว
ได้แล้วเติบโต
โบหึ่นนะปุ๊กว้างได้โซนนะปุ๊
เดี๋ยวเราไม่แล้วนี่
ปุ๊
ดีนะเขาดินนี่นะ
ปุ๊แล้วก็น่ะ
ดินแข็งแล้วเนาะ
กงไม้ร้อนปุ๊
ได้ปีละ
3 ปีแล้ว
เออเดี๋ยวพ่อแล้ว
ทุกนะ
แล้วก็กกขามปุ๊นะแต่ว่า
ข่าวได้ขาตะกอง
หญ้าหึ่นแล้วมาบ่ดีนะขยุขย่อยแถวนั้นนะเบิ่งก้นก็โหน้อยๆบ่ขาวคูดอนนั้นนะ
นี่เราไม่ใช่เนาะเอ็นหน้าอยู่นี่
นั่นแหละคอยว่าบ่ได้เลยบ่เอ็ดตะก้าป้ากะซ่าทั้งเบิดอันนี้นะ
ของงานน้ำดื่มเถอะ ทางไปบ้านนั่งน้อยกูเลย
เออนั้นเลย
มากระทัน ที่มาทำงานก่อนเด้อ เบาลิงไปเอาอยู่หน้าประชันเมื่อวานนี้ ครับ
เอาไปหาเลยกินมาแซ่บๆ
ให้เราเนี่ยเป็นคนมักดื่มมากระทัน
มาจะมาเยอะนะว่าได้มันคม
ดื่มไม่ได้จำเกิดแล้ว
มาหากินมาน้อยๆที่มันเป็นตะวัน
แนนบะสลิง อีกข้าวเช้ากับเปลือเช้าสลิง
กินกะอ่อนไข่
หมูกับกินข้าวจ้ำแจ่วหมูกะ จ้ำแจ่วลวกพักเมื่อเช้านี้
ห่างซื้อมึงคืนนี้ได้ปลา
มันลมมันหนาวกันกบกันเขตกับบ่ได้
ได้ปลาเข่งตัวนั้นกับปลาคอน้อย
การนะบ่
แต่ก็น้อยได้จะถูกละ
ผู้จับเจอห่างเขียนชื่อพระเจ้าได้
ไม่มีปัญหา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะล่ะ บักขาเลยเสียบอ่อนพะแล้วพะแล้ว
อ๋อไปตั้มเลยกินเย็นได้ไหม
เราจะไปเอาอ้อย
อ่ะเฮ้ย
นั่นสิ
ไม่เอาจริงอะ
เขาเอาหมดเลย มันเร่งไม่ได้กินครับปัวใช่ ป่านี่
ไปพูดใช้ก้อนจะงัดโอ้ยเน่าเลยน้ำจืมมัน
นี่โอ้ยนี่ไก่ปะ
เด้
โอ้ยใหญ่ได้
บ่หอยละห่างอยู่เตอร์ผู้
ห้อยอันนี้ก็มันชอบแต่ก็ห้อยละหั่งนะ
เบิ้งตัวนี้
ท้องในนี้นะบ่ไร หัวใจตัวไผ่กระท้องเลยเนี่ยป่านั่นน่ะไผ่กระท้องฮะ
โอ้อยู่ได้
นี่มาตาหน้าเจ้าคุณ
อ้าวมาตะไผ่บ่ไรมาตะไผ่กระท้องบ่ไรนี่น่ะห้วยนี่น่ะ แล้วก็บ้าน
บอกไข่
มาบอกให้หน้าหาดเดียวหาดอยู่นี่
มันไปชอบแต่ก็ห้อยละหั่ง
แล้วว่าคือนี่นะ บ้านนั้น พักผ่อนแล้วจะไปแกล้งเม็ดว่าเห่าเม็ดมา
ไม่ได้จะแกล้งเบ็ดได้บ้างสะก้อนอาจจะขูดก้อนจะงัดได้ บ่ได้หันตัดอยู่ผู้ งัดบ่หนูอะ หาด ตัวน้อยๆนะเด้เออ ค่อยๆงัดขึ้น
เนี่ยบ่ใคร
เออไข่เดี๋ยวสำโห น่ะอำยานะปลายานะ ปึ๊บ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  หาดเลย เบาข่าวงานว่านี่นอนคือดีนะจนเจ็บหลังเจ็บเอวทุกคนเอ้ย เบาข่าวเบา
ได้อยู่บ่ไม่ได้สิได้ดู ยางมือบ่
เปิดน้ำมันรถยางมือ
ยางมือนะ
เอ้ยมันหนาวเลยนี่
ก้นมันก็ได้บ่หลายไปเลย สิมือตึกป่าบ่ไรเว้าสิลงได้ทุกคน
ไข่งูเลยนะ
ส่วนบ่ไรมาตึกป่าแต่ละน้อยจะบ่ได้ลงไปทอนไกลมันหนาว
เออนี่เขาได้ไข่งู ไข่งู
หลักแล้วใช่ไหมบ่หนาวนะเที่ยงคืนนะได้อยู่วินะได้ตื้มได้อยู่ พูดตีเพื่อมือก็บ่ได้นะครับไม่ได้
หนาวอีหลีได้ว่านี่นะหนาวมื้อเช้านี่ก็หนาวอีหลีหนาวอะโด
พอเอ็ดนะจะเอ็ดเด้อ
ค่อยเฮาบุญเฮาไป งานบุญน้ำขาวนะผ้าเดียวตูมผ้าเด้หนาวเด้จ้ะ
มีพ่อได้เว้ได้เจ้าเฮ็ดนะ ซื้อเจอย่ำฮ้อนผัด
เมื่อตึกเบิ่งป่าอยู่หน้าตอนนี้กะ เทงละ 11 โมงบ่มีแนวกินง่ายเมื่อตึกเบิ่งป่าจักสิได้หรือบ่ได้ปะไปเบิ่งนำกัน ไล่ไปตึกกับบ่มี มาเอางูกินน้ำ มาหัวหน้าแล้วกะ บ่ไล่ให้ตึกป่าท่า น้ำลงสระ เบิ่งมาน้ำเต้า เป็นลายมะอยู่ใด น้ำมันน้ำเต้าเฮากะ อ่อนๆนะซะนี่นะพอดีกินนะ ชื่อมาน้ำเต้าเยอะอยู่นี่นะ บ่ได้รดน้ำใดทุกคนเอ้ย บ่ได้รดน้ำก็เป็นเคอก็เขียวอยู่ นะเงามันอยู่บนนะ น่ะมันเต้าเยอะมานี้นะ เอาไว้เฮ็ดกาพอน้อยเบา เนาะ เงามันอยู่นี่ บ่ได้รดน้ำ แต่ก็เป็นว่า มายืนก่อน ไปเบิ่งบ่ได้ตึกป่าก่อนได้อยู่บ่ ผายนี่พะแห้งละน้ำก็ เดี๋ยวสิเฮอบ่ลิงมางมเบิ่งปลาคอน้อย หนองนี่นะ
บ่ไล่ตึกป่าในเลอ
ได้บ่ได้บ่ได้กินแล้วคุณ
บ่ได้กินข้าวแล้วบัดนี้เสยดอ ป่ามืดบ่จ้ะ บ่ถือบ่ไล่ตึกกะ นั่นจะป่ามืดเนาะ ฮ่าเฮ้ยด
เรียบร้อยแล้ว
ี
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
สิเด้อ ตัวหนึ่ง
ปะปะ
ปลาน้อย
อ๋อตั้งแต่เฮาตึงป่าน้องต้นหักได้แต่เธอเดียวในปะปะนะเฮ้ย
ปะปะ หาก็ได้ปะปะตัวหนึ่ง
ตั้งแต่ตึงมานี่นะ
ตึกสิจนมวยโทโลกละ
ตั้งแต่ข้าวตะเก้ากูก็เท่าเธอเดียวในแต่ปะปะนี่ ข้าวปะปะน้องตัวบ่มีใช่ดอก
ลองแก้สอ้ายไปไล่เบิ่งดูได้กินข้าวอยู่บ่มื้อนี้นะ
จะดูน้ำนะ
เย็นได้แล้ว หัวเอกอยู่
อย่าเวอ
ซ้ำให้หมดเนาะ อ้า
มันเย็น หาปัจจัยห่วงในปัตตภี มุยเพชรเทพเขาได้
บ่ถือ
ไปนางขี้กัน ญาติเขามาเห็นกดดันเฮ้ยจะแตะเอา
เพอ
ฮะ
เจ้านะ
เป็นญาติคุณเห็นเป็นค่อยท่านจะชอดคุณชอดพี่ บ่พลาดบ่พลาดขอเอ็นห้องน้ำแล้วจันน่าจัน
อยู่หน้าค่อยมันบ่มีโด่งเฮ้ย มีอยู่โด่งปุ๊กกะ
ถางอะเขาแล้วจะถาง
เอ้ย
<laughs> ป้า
ชื่อดอนเมืองนี่เอ็ด ล้างกิโลกระตุกตุ้มตุ้มตุ้มลงมา
โอ้หน้าโด่งเลยทางหลังปุ๊กทางหลังนะ
โย
ชนไหมนะเจ๊ให้เลย
เจ๋ชนไหมนะ <laughs> บ่วิ่งลงน้ำเลย
เอาไปลงแล้วนะ
ห้องน้ำอยู่หน้าน่ะหน้าไปเท่าย่อยนี่เดวิไลมีได้
เขาเบิดป้าแห้งแล้ว
บ่มีป้าเลยเราเฮ็ดห้องน้ำข้อก็เฮ็ดอยู่ไว้ห้องน้ำได้เงินนะ
ปากกระเตือด ปากกระเตบ
ปุ๊เอาเลยปุ๊ป้าแล้วเยอะจ้ะ หาก็ไว้มาปุ๊
ได้ปลากระแตบน้อยตัวหนึ่ง
ก็ได้ป่าเซ็นนะ
เอามาเอา จะไปเบิ่งได้เอาวิไล
เอาเจอแล้วว่า
เดี๋ยวละ
ค่อยเว้าเอาว่าปลากระแตบน้อยกะ
เขาเอาข้ามมันเขาก็เอ๊ะ
บ่ไล่ตึกแหกะตาหึกทุกคนฮอดได้ชั่วโมงปลาย ได้ปลา3ตัวเพราะว่าบ่แม่นแต่มันบ่ถือมันบ่มีปลาปลาหมดน่าจะแม่นมันก็เลยบ่ถือแห ขึ้นมาแม่วิไลหนาวละ ไปกะสิพาวิไลกินแจ่ว จ้ำแจ่วลวกผัก เฮ็ดแนวลาบก็เนาะ <laughs>
มันแห้งก็ยังแค่แล้วจำแจ่วมันแข้งเนาะ
อือ มันบ่มีเฮ้ยแจ่วมะเกาะบ่แม่นได้แจ่วมันแข็งซื่อ
อันนี้ก็สิพาเจ้ากินแจ่วแม่แจ่วมะเกาะ
เฮ็ดแนวลาบก็เนาะเวลาเป็นแต่บ่เยอะมาอีกก็เนาะมาก็เอาแจ่วให้กิน
เออโอ้ยว่าน้ำรถใช่ปะ
หน้าลมก็วุดๆอยู่
ไก่อยู่แห่หนูหมดละ
อู้หนาวอะไรเย็นเท่าใดนับมีหนาวมือจุ่มลงกะเย็นเย็นก็เชิญว่าลงหมดกระตู นะ ป่าบ่ไรตึกแฮ ได้ 3 4 5 โตปลาข้อน้อย2โต ปลากระแลบ ตัวหนึ่งปลาปะ2โต จะได้กินข้าวจ้ำแจ่วแล้วตึกปลากับบ่มาทุกคนเลย ที่มือแล้วบัดนี้กะมือหน้าตัวนั้นไปหาให้อยู่ให้กินอยู่พุ่น นะ เอามาน้ำเต้าไป ต้มกิน ต้มมาน้ำเต้าจับแจ่ว จ้ำแจ่วลวกผัก ว่าไอ้ถือขนมกี่แม่
เออคำคมเด้อ คำคมตัวเตอร์เด้อ ว่างตลอดเออว่างตอบตลอด ขาดแต่คนทัก
หันจะบอก
เออ
<laughs>
วันนี้น่ะ อยากเป็นแว่นตา ให้เธอใส่ถึงจะไม่ได้อยู่ในใจ แต่ก็อยู่ในสายตาโย่
ข่มเสย <laughs> ไปแวะเอาความห้อย